แบบนี้ฮะจะเป็นการพบกันระหว่าง A กับ B ฮะและไทย 2 ทีมที่ลงทำงานแข่งขันเป็น
ถูกต้องครับ
Power 88 KBS กับ Secret Jin ครับมาเลยครับ
ผู้ชมครับ
ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการในศึก PUBG Mobile Global Championship 2020 ซีซั่น 0 ครับ
ครับ
เกมที่ 7 รวมหรือว่าเกมที่
ถูก
1 ของวันนี้
ต้อง ถูกต้องผู้ชมครับกับรอบ
นะครับ
group stage อย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ครับผม
จบเกมกลางสัปดาห์ละโดดผู้ชมครับไปดูฮะ โอ้โหหลายเครื่องบินครับจากฮาตินจบที่ด็อกครับผู้ชมครับ ที่ต้องจับตามองคือเลข9ครับ Power 888 KBS จากไทยนะฮะ
ครับผม
รวมถึงรางวัล15 ซีเกตจินจากไทยเหมือนกันผู้ชมครับส่งชุดใหญ่ลงสนามวันนี้ครับ TTI ก็ไผ่กิวีครับ
เมื่อวานเป็นทูสต็อปลง นะเมื่อวานเหมือนว่าจะมีการสลับ line up ลงมาครับผมจับตาดูครับผม DRS ลงทับกับทีมซีเคจินที่ฮาชินครับผมส่วนแอร์วูวันนี้เนี่ยไม่มีใครลงทับครับหลังจากเมื่อวานหนีไปลงด้านบนของสามีครับ
ต้องครับ
โอ้โหถ้าลายเครื่องบินมาแบบนี้แล้วโอ้โหวงขวาท่านผู้ชมครับแบบนี้กลางวง้จะเป็นด้านล่างของพาราไดซ์รีสอร์ทครับ
โอ ถูกต้องครับ
น่าสนใจครับ
โอ้แล้วแอโร่วูครับลายซ้ายแกกักไกลมากคุณเฟรมครับผู้ชมฮะ
ดูว่าเขาจะเล่นแผนอะไรปั๊มเลือดเหมือนเดิมหรือเปล่า
ต้องรอดูนะแอโร่วู
เพราะว่าในซีที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหวันแรกวันเดียวคือยิ่งธรรมดา 2-3 คือเล่นซ่อนหาผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมเล่น3คนครับทิ้ง1คนปั๊มเลือดจนจบ top 3เกือบทุกเกม
ถูกต้อง
เหลือเชื่อเหมือนกัน
นะฮะ
นะครับผมพาราไดซ์รีสอร์ทครับวันนี้เป็นทางด้านของ DA ฮะหรือว่า Digital Atlantic ครับผม
โอ้ โหแล้วตัดภาพมาที่ฮาตินผู้ชมครับ โอ้โหดีไอเอสแล้วดูชุดแรกมาคอสวอลกับเก่งโซ่บอกเลยว่าซากจะจัดและมุมใกล้ผู้ชมครับกาวเส้นครับ
ผู้เก่งโซ่ยังไม่มีอาวุธเลยครับผมท่านผู้ชมครับไม่สวยแล้วครับซีเคจินวันนี้ในเกมแรกฮะ
โอ้โหมีเสียดล่วงมาตัดภาพมาเก่งโซ่ผู้ชมตรงนี้ฮะโอ้โหเราดูครับจะด้านล่างครับเป็นเงี้ยเพเยอร์แคร์ไม่เลยผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้แกใส่เบฟเหลืองตรงนี้มาเลยนะ
โอ้ของแน่นนะสำหรับ
ต้องครับผมคือของอะไร
<laughs> เซตของเขา
คือของนอกเกมมันแน่นนะ
คุณเอาเกมแน่นมากออปชั่น
โอ้เมื่อกี้ยาเยอะหมวกเหมือแกไม่มีเลยตรงนี้นะฮะเก่ง
ใช่ครับผมโอ้ต้องหนีไป3คนครับผมทิ้ง 2K ไว้เป็นตัวล็อกคนเดียวแล้วตัดสินใจเดินไปเล่นกับเพื่อนกับ 2K
จังหวะข้ามโอเคครับยังรอดไปได้ครับ
แต่ว่า DI ก็ถือว่าไม่ได้ aggressive เหมือนกันนะระแวงเช่นเดียวกันเลยครับ
ครับ
ได้มาแล้วครับเป็น QBZ ครับผม
เดี๋ยวเอ็ดนี่จากฝั่งของตัวเนปาลผู้ชม
ใช่ครับผม โอ้โหซีเคจินนะ
โอ้โหแล้วบอกว่าฟาร์มลำบากนะเอาจริง
ครับผม
ต้องมาระแวงนะจังหวะวิ่งข้ามหน้าตรงหน้าต่างบอกเลยมั่วซั่วที่ทิ่มเหมือนกันนะเอาจริง
คืออย่างที่บอกกันไปในช่วงหลายๆทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาหรือว่าโปรลีกไทยก็แล้วก็ตามแต่นะครับการลงเมืองเดียวกันเนี่ยคุณจะเสียเวลาในการออกเมืองแล้วก็เวลาฟาร์มรวมไปถึงของ
ครับ
item ในการฟาร์มจะน้อยขึ้นน้อยลง
ผมว่าทุกอย่างเสียหมดนะฮะถูกต้องครับ
นะครับทุกอย่างเสียหมดเลยฮะ โอเคฮะถ้าคุณเคลียร์ไวเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วการแข่งขันระดับโลก 24 ทีมตรงนี้ครับไม่มีใครอ่อนกว่าใครครับ
ถูกต้องครับ
ขึ้นอยู่ timing จริงๆแล้วก็ทีมเวิร์คครับ
โอ้โหคอสมอสจีสเก่งโซแล้วดูครับ เวลาวิ่งฟาร์มหมวกไม่มีตัดภาพมาฝั่งตัวมาเฟียดินจาผู้ชมครับจากเนปาล
แต่ยังดีครับที่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในวงเฟสที่1ครับ
ใช่ครับ ยาวเส้นครับ
ครับผม
โอ้ยาวเส้นตอนนี้วิ่งหาที่ฟาร์มอยู่แล้วดู
อย่างนี้แบ่งโซนกันชัดเจนนะพี่ดิวครับ
ใช่ครับ
เอาฮะผ่านไปแล้วตอนนี้3นาทียังไม่มีน็อกดาวน์ได้เกิดขึ้นในเกมแรกครับวันนี้ซานฮอกครับ A กับ B นะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ครับฝากแชร์ด้วยฮะ
อู้แล้ว ซีเคตัดสินใจครับ rotate หรือเฟรมไม่เอาแล้วฮะ
แบบนี้จะไม่มีของออกไปเล่นนอกเมืองนะครับและหัวสะพานซ้ายยังมี1ทีมที่ลงมานะครับ
จริงครับ ใช่ โอ้โหผมกลัวจังหวะแกข้ามจริงๆฮะถ้าโดนดักคือจบนะคุณเฟรมต้องบอกว่าไม่มีของจริงๆทางฝั่งตัวซีเคทไทยดูครับขอไปซีเคทจีน
ใช่ครับผม
นะครับไปแล้วครับ
2K เขาย้อมผมสีใหม่ด้วยนะเมื่อสักครู่นี้
ต้องนะแกตัดผมแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน
เหมือน skinhead นะ
ครับผม
ตรงนี้ครับผมตัดมาฝั่งของ 4M ครับผมยืนจับคู่กันมาครับใกล้ๆเป็นก็อตเซน2คนเช่นเดียวกันครับผมแต่ว่าถ้าตัวใกล้เนี่ยน็อกดาวน์ไปชุบลำบากครับ
สินฮีครับ เนวี่ครับผู้ชมครับจากก็อตเซนครับมุมใกล้ๆนี้ครับรอจังหวะอยู่เหมือนกัน ก็อตเซนนี่จากสวีเดนเลยนะผู้ชมครับบอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่อง FPS อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม แต่ว่าถ้าให้ยกจริงๆเนี่ยถ้าในเกมมือถือเนี่ยต้องยกให้ทางด้านของบราซิลป่ะ โหดนะ
ถูกต้องครับ
ยังรูปเนี่ยเราเห็นแล้วครับผม
อู้แล้วทางฝั่งตัวมาเล่ครับ
โอ้ดูนั่งเล่น
มาฉบับมาเล่แต่แล้วดูครับซุกครับไปน็อกนาวีได้
เอาเลยครับน็อกดาวน์และเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่4เท่านั้นครับผมท่านผู้ชมครับ
ต้องครับ
แล้วอาจจะไม่ได้ชุบขึ้นมาด้วยฮะ1แต้มแน่นอนครับ 4M
อู้แล้วเดินครับตอนนี้อู้แล้วบูมนี้ไม่มีเพื่อนคอร์ด้วยนะเรียบร้อยครับศพแรกของเกมครับ นะฮะ มาเล่ครับผมยังชิวอยู่ตรงนี้นะฮะโนเวลไม่โนคลายครับผมคนละบ๊อบกัน สวานครับ
33สวานครับผมอีกหนึ่งผู้เล่นจากประเทศจีนครับผมฟอร์มดีนะในลีกของเขาเลยครับ
ครับ
ก็ผัดกันนะสำหรับแชมป์ในลีกจีนอ่ะ 4AM กับโนวาครับ นี้ จับคู่มาเล่นกัน2คนครับผมซินฮีกับไฮซากิครับหรือว่าฮาซากินั่นเองฮะตอนแรกผมนึกว่าคนญี่ปุ่นนะ
โอ้ตัดมาทางฝั่งของตัวลูปอีสปอร์ตก็คาริโลไคโอสกี้และทางฝั่งของตัวดาดี้ครับ
โอ้ขึ้นตะโขบมาครับ
โอ้โหแล้วมุมไกลนะไม่ใช่ใครที่ไหนโนวาอีสปอร์ตนะ
แบบนี้ตัดกันก็ถือว่าสวยนะ
เอาเลยครับผมเต็มที่
ลูปเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะว่าเขาเข้ารอบแน่นอนในรอบ
ต้อง ไม่น่าพลาด
Super Weekend ครับใช่ฮะวันนี้อาจจะมีการลงไปตัดแต้มหรือว่าลงไปทับเมืองทีมอื่นด้วยนะครับต้องรอดูกันนะฮะวันนี้6เกมเต็มครับ
นะฮะ
มุมนี้ยังแคมป์ในบ้านอยู่ครับผมโนวาครับผมคูบอย เล่นบนหินนะไม่นิ่งเลยนะ
โอ้แล้วก็ ถูกต้องครับถือว่าดีครับเป็นการ ป้องกันการโดนสไนแล้วดูอุ้ย
ครึ่งหลอดแล้วพี่ดิวท่านผู้ชมครับช็อตนี้
โอ้
เฮ้ย
โหจังหวะฟอลโล่ยิงตามยังโดนอีก
โอ้โห 80 damage ส่งไปฮะลูป
โอ้ ระยะข้ามเข่าเมื่อกี้ครูบอยโดนนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่ครับดาดิน
ถ้าคู่เกิร์ลเนี่ยจะไม่โดน
ถูกต้องนะฮะ
นะครับผม เนี่ยปั๊มน้ำขึ้นมาก่อนผม
ไม่น่าเชื่อนะครับผม ถ้าครูกล้าติดฟันเลยนะเอาจริงๆนะฮะ
เฮ้ยคุณไปได้ด้วยเหรอผมน่าจะจบตั้งแต่คูเกิร์ลนะ
นะครับผม
นี่ผม โอ้โหแล้วดูฮะตรงกลางเนี่ยโนวาขยับมาใกล้กับอาร์เชอร์ครับผมมีรูปด้วยฮะแล้วก็
ครับผม
ASL หรือว่าอาหรับสเลเยอร์ครับ
ครับ
ถือว่าไม่สวยนะอาหรับสเลเยอร์ position ตรงนี้ถ้าโดนหน้าหลังเนี่ยจะเป็น DA เข้ามาอีกหนึ่งทีมครับ
ถูกต้องครับทางฝั่งตัวลูปเนี่ยส่งคาริโลครับยืนเฝ้าบ้านไปนะจริงๆ
ครับผม
โอ้แล้วดูเหมือนเลขที่10ครับจะดันเข้ามาหาคุณเฟรมผู้ชม ตู่ตัดภาพมาตรงนี้ครับโนว่า เอาจริงนี่เราก็ดูยากเลยจังหวะค่อนข้างเร็วนะดูนะบอกว่า
ใช่ผม
การเห็นแบบชื่อเนี้ยยังบอกว่ายังไม่คุ้นสีเท่าไหร่
ถูกต้อง
เพราะมันมีการสลับตลอด
สลับตลอดถูกต้องครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับหูจับคู่หูจับ
โอ้โห
regroup มา4คนเลยครับผม 4M
จากทีมบ้านเลยหรือเปล่า
เกมนี้ แต่อย่าลืมนะการคัดเข้ามาของลีกจีนเนี่ยไม่ได้แข่งแผนที่ซันฮอกและวิเคนดีนะครับ
ใช่ครับ ต้องบอกเขาเล่นที่เรื่องมากเกลังเกลนะ
ใช่ครับผม
ดูตัดภาพมาทางฝั่งของตัวทรีเวสครับจากกอนเซนครับผู้ชมครับ
ใช่ฮะ M4 ครับผม มีหมวก2ครับผมเกาะ2ยังไงฮะ
โอ้โหแล้ว ทำไมเกมไม่ยอมมาดูไบกับเพื่อนนั่นครับเล่นอยู่สวีเดนนะเดี๋ยวเชื่อจริงๆมันกอนเซนกันเมื่อกี้นะครับเพราะดูทรงไม่น่าจะอยู่บ้านน่าจะอยู่บ้าน
ใครฮะ
นะครับ
ใช่ใช่นะจากเฮเยอร์แคม
จากรูปถูกต้องฮะ
ครับผม
อู้แล้วดูจังหวะแกตั้งโซนล้อมเฟรมผู้ชมครับมาแล้วทางฝั่งของตัว 4M ครับมุมนี้ครับโทคิสครับ
ก็มักจะได้เปรียบครับแผนที่ซันฮอกถ้าเล่นในบ้านนะครับ
ครับ โอ้โหแล้วดูแกวิวผ่านไหล่ขวาเมื่อสักครู่นี้ตัดประมาณซินนี้อยู่มุมไกลครับผู้ชม แยกกันเป็น 3-1 แล้วดูครับมุมคอตรงนี้ซินนี้ทำได้หรือเปล่าแล้วดูครับดักเข้าไปแล้ว
เฮ้ย ถามจริงอะ 4M aggressive มากแปลว่าเขาเช็คบ้านแล้วไม่เจอใครแล้วมุมนี้เปิดสเปรย์มากำลังจะน็อกดาวน์ไหมผมชีเวสขยับออกมาเล่นกับเพื่อนด้านนี้ฮาซากิปาระเบิดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยเลยอย่างแม่นฮะช็อตนี้เป็นน็อกดาวน์ที่2แล้วกำลังจะเป็นศพที่2ของ
เรียบร้อย
4M หรือเปล่าครับพี่ดิว
โอ้แล้วโทคิดครับบานอกบ้านแล้วจังหวะโดดเข้ามาโอ้โหแกปาเลยแล้วดูขวาคอนมาเป็นสแวนครับไปล็อกโทคิดได้
โอ้โห 4M
โอ้โหจังหวะตีดูซ้ายในบ้านมุมใกล้ครับสมาร์ทลี่ครับกำเนตอยู่ตรงนี้แล้วดันเข้ามาปาเนตดักชิงหนึ่งจังหวะแล้วซุกเข้ามายัดรออยู่สมาร์ทลี่ได้ไหมเรียบร้อยครับผู้ชมครับ
เรียบร้อยผมทีมแรกที่ออกจากการแข่งขันในเกมแรกเป็น GODSENT ครับผมไปแล้วครับโอ้แล้ว4 kill มาเป็นของ 4M ฮะหลังจากที่เราเพิ่งพูดไปแมปว่าแผนที่ซันฮอกเขาไม่ถนัด
ไม่เล่นนะฮะต้องบอกว่า
นะครับ
โอ้โหคัดเลือกเข้ามาบอกเลยว่าไม่ได้ซ้อมไม่ได้ใช้ตรงนี้เลย น่ากลัวจริงๆครับผู้ชมฮะเราตัดภาพมาทางฝั่งตัวออเดอร์จีครับจากโนวาผู้ชมครับ ฝาเวียนครับ
โอ้นอนงูด้านนอกท่านผู้ชมครับ
ฝั่งตัวอาร์เชอร์นะตรงนี้นะ
คือ 4M ก็ไม่อยากจะเสี่ยงเล่นบริเวณพื้นป่าด้านนอกด้วยแหละเพราะว่าแผนที่ซันฮอกอย่างที่เราเห็นกันฮะเมื่อสักครู่นี้ลูก็ไปยิงโนวาระยะข้ามเขาไปเลย
ครับ
damage ติดไป 80 ด้วยกัน นะครับผมเล่นในตัวบ้านสำคัญที่สุดครับหรือว่าดีที่สุดนั่นเองฮะในแผนที่นี้ฮะ โอ้และ24 ทีมหรือว่า 16 ทีมที่ลงทำการแข่งขันในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ทีมที่ยิงไม่คมนะครับถ้าเข้า scope หรือว่าเข้าเป้าเมื่อไหร่เนี่ยน็อกดาวน์ได้แบบง่ายๆเลย
ครับ ต้องฮะ
นะครับผมวงครับภาวนาขึ้นบนนะครับสำหรับเฟสที่2ท่านผู้ชมเพื่อให้อำนวยให้กับทีมไทยอย่างซีเฮจินและ
ครับ
Power 88ครับ
เสียครับผมพูดได้ดีครับ
ออกขวาก็ช็อกอยู่นะเพราะว่าไม่มีใครอยู่เลย
โล่งนะถูกต้องครับเราวิ่งกันป่าลาดแล้วดูครับผู้ชมครับผมว่ากลางแหละ อุ้ยอาการออกเลยนะ
สวยงาม
ครับผมเฉียบ
ใช่ผม
คิดว่าเข้าไทย
ถูกต้องครับพาราไดรีสอร์ทครับอยู่กลางวงในเฟสที่2ท่านผู้ชมครับส่วนทีมที่อยู่นอกวงเนี่ยเพนทียูข้างล่างหรือว่าเดอะอันเนมนะครับ
นะฮะ ครับ
อัลฟาเซเว่นหรือว่า A7 ครับผมด้านซ้ายแอโร่เนี่ยต้องขยับมาสะพานเนี่ยมีอยู่2ทีมเป็นทีมซีเคจินกับ DRS Gaming ครับผม ยังไม่ต้องขยับไปไหนครับผม Abrupt Slayers ครับมุมนี้ครับลูกครับเดินมาแล้วคู่กันครับผมเป็นคาริโลนะ
ครับ
คนหนึ่งให้คนหนึ่งไม่แน่ใจเป็นใครต้องดูอีกทีหนึ่งครับ
เนี่ยคาริโลครับ เดินนำมาครับที่คู่ไปทางฝั่งตัวไคโอซี่ครับผู้ชมครับ
ใช่ครับผมโอ้โหมาสี่
โอ้แล้ว โอ้โหแล้วสายมือคุณเฟรมฮะ
แต่ผมว่า mechanic ในการเล่นแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนะในแผนที่สน็อกเดิน4 trade 4 5 teamfight คุณแข็งสื่อสารดีเรียบร้อยเลยฮะ
นี่ครับ โอ้ไอซี่ครับไปน็อกทางฝั่งดีวายมาแล้วซียอครับไปเก็บลูฟ่ามาแล้วอาเบลครับไปน็อกไอโตะจังมาบูบีครับโดนครับแล้วดูบูบีจบ15เหลือเชื่อคุณเฟรม
โอ้โห โอ้แล้วคือ fight 2 fight ที่เกิดขึ้นนี่หายไปในเวลา1นาที2 fight เลยพี่เดียวท่านผู้ชมครับ
ครับ อูตัดมาครับซียอตรงนี้ครับระเบิดรถอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมครับโอ้โหเพื่อความสะใจ
โอ้โหซีอูดครับผม fight แข็งเหมือนกันพี่ดิว
ต้องครับ
กลายเป็นว่าบูบีเนี่ยพลาดไปเลยฮะมุมนี้
เหมือนบูบีแกขับมาชนบ้านเฟรม
ใช่ครับผมเช็คไม่ละเอียด
แล้ว ถูกต้องแล้วซุดบอกเลยว่า แกรับดีนะเมื่อกี้
ครับผม
ที่บอกครับด้วยความที่เป็นซานฮอกเนี่ยรถมันหาใช้ค่อนข้างยาก
ใช่ครับผม
แล้วจังหวะเช็คบ้านเราไม่รู้จริงๆว่ามีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
อย่างว่าฮะในโหมด TPP ด้วย
ใช่
นะครับมันเติร์ดได้ครับทีเกตจินไม่ค่อยรวยนะครับจากของที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
โอ้โหต้อง โอ้ต้องครับ
ยาน้ำยังไม่มีเลยครับ GZ หายเชอร์ไหล4คนข้างหน้าเป็นจิมมี่จากโนวาตัดสินใจเลือกที่จะหนีไปสเปรย์มุมนี้ขาดไปแค่70ครับผม
โอ้โหแล้วจังหวะไปยิงไล่ตัดภาพมาตรงนี้ครับอึนสู่ โอ้โหน่าจะอึนจริงนะผู้ชมตรงนี้ฮะ
โอ้แล้วดูว่าจิมมี่ยังไม่กลับไปเล่นกับเพื่อนยังแยกเล่นอยู่1คนนะครับมุมนี้
ต้องครับเหมือนสปอร์ตบอกเพื่อนในหมู่บ้านนี้มีคนครับเอาสักหน่อยไหม
เขากล้าเล่นมากๆนะพี่ดิวฮะโนวาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับจังหวะที่ดันออกมาในหลายๆเกม
ต้องครับ อุ้ยแล้วโลหูหลังบ้านครับจิมมี่ครับ โอ้โหอยากเจ็บขนาดนั้นเลย
ปั๊ม bandage โอ้ไม่มี first aid แบบนี้สวยครับผมโนวา
พูดถึงว่าจนนะจริงๆเมื่อกี้
จนเหมือนกันพี่ดิว
รีบฟาร์มขึ้นไปบนเขาครับเพื่อชิง position ปัญหาคือจนจัด
ใช่ครับผม
โอ้แผนเขาบอกเลยว่าล้ำลึกคุณเฟรม
ถ้าน็อกดาวน์ไปชุบไม่ได้นะครับสำหรับจิมมี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ต้องครับ
เข้าสู่นาทีที่11ครับ phase ที่2ครับ อยู่กันทั้งหมด14ทีม56อาร์ไรครับผมหายไปแล้ว2ทีมครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นบูบี้นะครับ1ทีมแล้วก็
ครับ
ทางด้านของ
ก็เซนครับ
คอเซนใช่ครับผม
ถูกต้องครับ บับบี้อีสปอร์ต
เท่ากับว่าเกมต่อไปเนี่ยจะไม่มีกรุ๊ป A นะกรุ๊ป A จะพักแล้วเกมต่อไปจะเป็นกรุ๊ป B vs C ครับ
ครับผม
เอาละครับเดินลงมาข้างล่างครับผมออเดอร์ครับมุมนี้ครับผม A7 ครับขยับมาเล่นด้านซ้ายของบูทแคมป์ครับ
ถูกต้องครับเล่นอยู่ทางฝั่งตัวล่างเป็นโกดัง3ตรงนี้ผู้ชมนะดูครับ โอ้โหวิ่งจะบอกว่าไต่เหลี่ยมเขาเข้ามาแล้วมุมใกล้คอร์ดหมอดูโอ้โหใกล้ๆนี่มีงูเป็นโจ๊กเกอร์กับลีออนคุณเวมฮะ
เอาละครับไม่สวยเลยครับมุมนี้น่าจะโดนป่าแล้วโดนคอสยิงมาจากด้านซ้ายออกมากดหัวเรียบร้อยน็อกดาวน์ของคอสมอสจากโจ๊กเกอร์เก็บศพออกจากเกมไปครับผมเสียไป1ครับซีเคจิน
โอ้โหลับสเลเยอร์นอนรอจังหวะนี้อยู่แล้วแล้วดูครับส่งคอร์ดหมอขึ้นมาเจองูครับผู้ชมครับ ที่บอกครับเช็คยากจริง
เช็คยากฮะ
นะฮะ
แบบนี้ลำบากเลยครับซีเคจินครับผมจริงๆเขายังเล่นได้อยู่นะแต่เหมือนอยากจะออกไปหา info ด้านนอกใช่ครับผมพี่ดิว
อ้าวล่ะครับ พื้นที่ใหม่ถูกต้องถูกต้องครับ
วงกำลังจับเด่นในเฟสที่ 3ครับกลางวงพาวเวอร์ขยับมาค่อนข้างกลางแล้วครับประมาณ
โอ้ โห
40% ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวงจะดีดไปไหนครับในเกมนี้ ขวานี่โล่งเลยแล้วขวาบนเนี่ยบันเทิงจริงๆนะผู้ชมนี่ไงขึ้นบน power 888 KPS อยู่กลางวงเลยครับ
โอ้ยถูกต้องครับผมใครก็ได้ไปยัดทีตรงนี้ หยอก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 
คุณพูดอย่างนี้ทำไม 4M โล่งเหมือนกันพี่ดิวด้านขวากินประมาณ
ต้อง
30% ด้วยครับ
เขาไปหนักกันโซนซ้ายนะคุณเฟย์เอาจริงนะฮะบอกเลยขวาวิ่งสบายมากเมื่อกี้นะครับผู้ชมครับแล้วตัดภาพมา
ใช่ครับผม
2K ยังอยู่ในวงต่อเล่นได้ปัญหาคือรอบหน้าผมว่าวงหนี
มีโอกาสหนีครับพี่ดิว
นะครับแล้วดูตัดภาพมานี่ครับโคกิน่าพาวเวอร์ครับผู้ชมครับมาแล้วฮะ
ข้างหน้าเป็นโนวาโอ้โหแล้วโนวาครบ4นี่บอกเลยว่าเอาเขาลงยากนะผู้ชมครับ
ต้องครับ
แต่ก็เคยโดนแล้วนะครับโนวาเมื่อวาน จากแอโรบูมนั่นเอง
ต้องครับ
ครับ
โอ้โหแอ็กเซอร์ครับตัดภาพมาคูบอยจากโนวาครับ
โอ้เดินเข้าวงมาเฉียบๆครับมุมนี้มีแค่ข้างหลังที่จะเข้ามาคนนี้น่า มุมนี้ประเด็นใหญ่เกิดขึ้นแล้วจีแซไปตัดได้ก่อนอย่างด้านหนึ่ง A7 น็อกดาวน์ลงไปมุมนี้
โอ้
AJ ขึ้นมาสเปย์ยังไม่ได้ครับผมโดนเก็บไปโดยจีแซอีกด้านหนึ่ง
ถูกต้องครับวีเทอร์ออกเกมมามุมนี้ทางฝั่งอูเปอร์อูน่าโยนไฟไล่มาด้านหน้ามีทางฝั่งตัวกาวเส้นผู้ชมครับจาก DRS AJ นี่ครับเครื่องเล่นดีวีดีหรือเปล่าไม่รู้เลยมุมนี้ก็จังหวะและปาเนสวนโอ้โหเช็ดบางชมอย่างเงี้ยซุปเปอร์อูน่า
เอาละครับต้องเซตกันใหม่ในแกรเนตครับซึ่งตอนนี้แอโรวูฟเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการยืน formation นะครับแล้วอีกด้านหนึ่งครับผมนี่ไปโดนคอนมาจากด้านหลังครับผมเอเซอร์น็อกดาวน์ไปแล้วเก็บเลยไหมยังเก็บไม่ได้คอนโซลโดนน็อกจากคูบอลไปแล้วจิมมี่ไปเก็บเอ็กเซอร์จากเกมไป
แล้วสเปนมาจากฮาสนัทมุมนี้ด้านหน้าครับยังเก็บไม่จบกันทางฝั่งตัวดีอาร์แล้วดูตอนจังหวะนีมาแกกำเนตอยู่ดีมาเนตอยู่ดีเอจากเนปาแล้วปาย่อยๆมา
สนัดโอ้โห
โอ้โห บางอีกแล้วครับซูเปอร์โอน่าเหนียวเหลือเกิน
ครึ่งหลอดไปแล้วครับมุมนี้ต้องปั๊มเลือดขึ้นมาเหมือนกันครับ A7 และสเปย์เก็บได้ครับมุมนี้สวยงามฮะเหลืออีก2คนข้างหลังครับผมเอโร่วูฟฮะ
ต้องครับโอ้โหแล้ววูฟแกแยกเล่นไกลด้วยคุณเฟย์ครับอีกสองคนดีมาทางฝั่งตัวคิวครับไปน็อกอุนซูจากอาร์เชอร์เกมมิ่งได้ตัดภาพมาคิวครับไปเก็บอุนซูออกเกม
ใช่ครับผม มุมนี้โดนเก็บจากเกมไปเช่นเดียวกันครับโดยนี้มาซูเปอร์อูน่าครับแอโรวูฟเหลือ3คนในเกมนี้และเข้าวงไม่ได้ด้วยครับผมอย่างด้านนี้ก็ไผ่โดนน็อกดาวน์จากดีออนฮะอาหลับเข้าวงมาเฉยเลยจากกลางวงเป็นพาวเวอร์นะครับ
โอ้โหเหลือเชื่อแล้วขึ้นสโคปมาจากกาวเส้นสเปรย์มาตรงนี้ทางฝั่งตัวโซเลตครับไปน็อกคาริโลจากลูมาแล้วโซเลตครับไปดับเบิลน็อกใส่ดาดิน
เอาละครับรู้มีปัญหาเหมือนกันในช่วงเวลาเฟสที่3ในเกมแรกของวันนี้ครับผมเดียเทรดของกันไปก่อนครับผมนี้
ต้องครับ
โอ้แต่พาวเวอร์จะขึ้นมาได้หรือเปล่าครับกอไผ่ครับผมจากประเทศไทยนั่นเองฮะทัศนัทรูทของเพื่อนมาหรือว่าดึงจังหวะรออีก2คนขยับเข้ามาแล้วรู้ไปโดนน็อกดาวน์จากโซเลอีกหนึ่งทีครับผมสุดท้าย
โอ้โหแล้ว
คาวากี้โดนน็อกดาวน์ไปแล้วเก็บงานเลยฮะ1คน
โอ้โหคาร์โสกี้เจอทางฝั่งตัวเรฟจงครับยิงสเปรย์ออกเกมอย่างนี้แล้วโบเรโต้มุมไกลจากแอโร่วูฟแล้วตัดมามุมนี้รองัดมุมสูงแล้วลุฟจบ14เรียบร้อยจมครับโอ้โหไปเจอดีเอ
โอ้และดีเอต้องการแต้มนี้ด้วยครับผมได้มาทั้งหมด4 kill และยังกลับมาครบ4ได้ด้วยนะครับโซเลต
ต้องครับ
โอ้วงกำลังจะไปจบ
โอ้อีกฝั่งหนึ่งโบเรโต้ครับไปล็อกเอเจจากดีเอได้ผู้ชมครับอีกมุมหนึ่งนานเหมือนกันคุณเฟย์ตรงนี้
ยังไม่จบนะไฟยื้ออยู่นะท่านผู้ชมครับ
ต้องครับ
โอ้ตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับพาราไดซ์เหลือแค่ทีมเดียวครับ 4M ใกล้ๆด้านขวาครับผมท่านผู้ชม blue zone ในเฟสที่3เนี่ยบีบมาแล้ว 90% ครับกำลังจับเด่นในเฟสที่4ส่วนกอไผ่เนี่ยขึ้นมาได้แล้วนะครับจากกราวิตี้นี่ขึ้นมาในภาพนะครับ
ต้องครับทางฝั่งตัวสุดจับเล่นกันริมเป็นหมู่บ้านริมหมอดู
วงพาวเวอร์นี่คือกักเลยนะ
ต้องครับต้องรวม
มาลุ้น บรรจงมาแบบนี้น้องๆฮะ
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบห้ามพลาด
ต้องมานะอย่างน้อยต้อง top 3ไปก่อนครับเกมนี้
ถูกต้องครับโอ้โหใครก็ได้ครับยัดบ้านที บ้านทีมอื่น นะฮะ
อย่างชอบและแอโร่ต้องมาท้ากับ DRS เพื่อเข้าวงครับพี่ดิว
นี่ครับ ตามแผนคือต้องเล่นรวมตรงนี้นะครับ
ต้องรวมแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับเพราะวงมันเล็กนะครับ
ถูกต้องฮะ
ถือว่าตามนัดโทรบอกได้ไหม หยอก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 
คุณนี่พูดไปเรื่อยจริง
อูแล้วด้านข้างคีโฟเอ็มคุณเฟรนตัดภาพมาตรงนี้ยังไม่จบครับแอโรวูฟกับ DRS ครับ
3-3ครับผม
แฟมิลี่เกม
ข้างนอกของเวโซนเฟสที่4ครับเฟสที่4เหลือ47คนแล้วมุมนี้ขึ้นตะขบคูณ3มาโปเตโต้ฮะระยะที่แล้วเขาก็ยิงแบบนี้นะครับ
ครับ
โอ้โห
เปิดโตลากตามตรงนี้ต้องวิ่งมาตัดภาพมาทางฝั่งตัวซุดครับกับโคคิน่าพาวเวอร์มาละฮะ
มาแล้ว2คนครับมุมนี้แต่ทิ้งอีกคนหนึ่งไว้ข้างหลังครับผมคอนโซลแล้วเป็นคูบอยตัดน็อกได้ก่อนครับผมเป็นทางด้านของ
โอ้เป็นทางว่า โอ้โหอ่านไม่ทันครับถูกต้องครับเป็นโดนไปก่อนหนึ่งคนเมื่อกี้โอ้ขออภัย
A7 ใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ ใช่ผมคนนี้หน้าเดินสามมาแล้วแยก1คนเป็นด้านขวาครับข้างหน้าเป็นโนวาแล้วคูบอยไปเก็บได้เลยครับผม
โอ้โหเป็นเซน่าเทซ่าครับชื่อบ้านอะไรครับเนี่ย
ข้างขวาก็เข้ามาซีอูนหรือว่าซุนนั่นเอง
ครับ
โอ้โหแต่ละคนนะท่านผู้ชมครับ
โอ้โห ตั้งชื่อไม่เอาใครเลยนะฮะ
แบล็คไวท์มุมนี้ขยับมาเล่นข้างล่างแล้วครับของพาราไดรีสอร์ทครับแล้วมุมนี้ได้กดหัวด้วยฮะขยับเข้าไปได้ง่ายๆครับ
ต้องครับ
เดินยาวๆไปครับระวังซ้ายอย่างเดียวครับโนวา4คนครบข้างซ้ายข้างหน้าครับผมกลายเป็น Abrupt Slayers นะ ส่วนด้านหน้าเป็น DA ครับ ท่านผู้ชมครับผมพูดเลยว่ากำลังจะถึงการ
ครับ
fight ใหญ่จริงๆใน phase นี้เพราะว่าพื้นที่มันน้อยลงครับ ราว kill leader ครับตอนนี้ซุกเนี่ย2 kill ครับผมไซรัส2 kill โซเลต2 kill ICY 2 kill แล้วเป็นพาราบอยอีก1น็อกให้กับสวาเก้นครับผมเหลือเชื่อกันโนว่า
โอ้โห
kill feed รับยับเลย
แล้วพาสกิครับไปน็อกซองหน้าแล้วมุมนี้ก็ฟาเวียนครับไปน็อกฮาสกิขึ้นเหมือนกันแล้วพาราบอยเก็บสวักกวินออกเกมครับเอเจเรียบร้อยผู้ชมครับเจอที่ล็อบบี้
อันดับที่ 13 ผมออกจากเกมไปแล้วครับผมวิกลี่อยู่อันดับที่ 7 รวมนะครับท่านผู้ชมครับแล้วโลดินนี่สเปรย์คูณ4ใส่ DA มุมนี้ปิดไปแล้วท่านผู้ชมครับไม่ได้ฮะบูโซนบีบหลังมาขึ้นอีกหนึ่งทีหาอยู่กวาดหาอยู่กวาดหาแล้วพี่ไฟมาเฉยอะไรวะน่า
โอ้โห โดน เข้าไปถึงแล้วทางฝั่งคอนโซโดนทางฝั่งตัวไซรัสสเปย์มาแล้วซูเลตครับไปน็อกไอซี่จากซุดได้เหมือนกัน
เอาเลยครับประเด็นนี้ไม่จบศูนย์เข้าไม่ได้ส่วนก็มาหายเลยครับโซเลต headshot ไปครับ
โอ้โหเป็นทางฝั่งตัวเรฟชมครับไปน็อกทางฝั่งตัวร็อบดีนี่ได้ โอ้โหผมหาชื่อเอเจตั้งนานครับชมครับตั้งชื่อไม่ตรงกับชีตครับผมเหลือเชื่อ๋
อ อชีตมันผิดหรือเปล่า
ผิดที่พวกนี้จะตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ผู้ชมฮะโอ้โห
โอ้แล้วมุมนี้ผีขวาออกมา 2K เก็บน็อกได้สปาออมน็อกดาวน์ลงไปทีมซีเคจินเสียผู้เล่นไปหนึ่งแต่ยังได้น็อกดาวน์เรื่อยๆนะครับ
แล้วทูเคไป ถูกต้องครับตอนนี้ซูเลตยังน็อกอยู่นี่ชมครับทางฝั่งตัวดีแล้วตัดภาพมามุมนี้ครับออเดอร์ครับชมครับ
พาวเวอร์ทำ
แล้วซิกแล้วอุ้ยขอกระเป๋าวันโพโดนสวนเจ็บเหมือนกันแล้วทูเคเก็บสปาออฟออกเกม
เอาเลยครับจีแซโดนเก็บไปเช่นเดียวกันจากโนวาคิวรัวๆเลยมุมนี้ระเบิดต้องได้ผมปั๊มระเบิด
แล้วระเบิดจาก แบ็คไว
ปั๊มเลือดไม่น่าจันออเดอร์หายเลย
เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นน็อกของแบ็คไวตรงนี้ผู้ชมฮะโอ้โหมีแต่แบ็คพิง
โอ้โห วงแอโร่ฮะพี่ดิว
โอ้โหงานเข้าที่เราเป็ดคุณเรียนตัดภาพมาแบ็คไว้
วง คล้ายๆแอโร่ปั๊มเลือดในซีปะ
หลอกล้อนแล้วมาบอกเราเนี้ยนะถูกต้อง
ในท้ายหมอกเนี่ย
ต้องครับ
โอ้ตัดหมอกนะผู้ชมครับตรงนี้แบ็ค ไหวต้องปั๊ม first aid kit ด้านนอกแล้วโลนินโดนระเบิดน็อกดาวน์ไปก่อน1คนนะผมอย่างด้านหนึ่งเลไปตัดทางด้านออเดอร์จากเกมไปโนวาเสียไปอีก1คนเลยครับ
ต้องครับ อ๋อเลอซิกออกเกมแล้วมุมนี้มุมเรรอจังหวะเดี๋ยวดูมุมด้านล่างครับซูดครับโอ้โหเล่นกันขอบๆตรงนี้แล้วดูมีกันอยู่3ทีคุณเฟรม
ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วโซเลตครับไปน็อกทางฝั่งตัวโรนินด้านฝั่งจิมมี่ครับไปเก็บเก่งโซ่น็อกเหมือนกันแล้วซื้อสกบจากจิมมี่ลากเก่งโซ่ออกอีกหนึ่งนะฮะ
3คนได้มาแล้ว5 kill ตรงนี้อีกด้านหนึ่ง ICY หรือ IC โดนน็อกดาวน์ลงไปครับผมฟาเวียนออกเกมไปแล้วจิมมี่เก็บเก่งโซ่ไปเลยครับเมื่อสักครู่นี้
แล้ว
kill feed เพิ่งขึ้นทีมซีเคจินจบอันดับที่12ครับ
โอ้โหจังหวะโดนปาดมายิงก่อนด้วยแล้วจิมมี่กระสุนชุดเดียวหายเลยเมื่อกี้ผู้ชมงา 2K เอาไม่อยู่แล้วมุมด้านข้างครับซียอเดินใส่ทางฝั่งตัวแล้วซิมแล้วมุมนี้ซูเลตเข้าไปก่อนแล้วครับผู้ชม
เอาอาเชอร์จบไปอันดับที่ 11 แล้วมุมนี้สวนกลับมาคูบอยน็อกดาวน์ลงไปครับผมจากโจ๊กเกอร์ครับโซเลโดนน็อกดาวน์เช่นเดียวกันจากไรเวนครับผมและเป็นคิวฮะตัดน็อกเลได้เช่นเดียวกันและสุดท้ายทางด้านหนึ่งซาลิเมจอดสายอาเบและไม่รอดครับผมโนว่าจบอันดับที่ 10 ไป
โอ้โหจังหวะไปซื้อกันนอกแล้วตัดภาพมาเนี่ยเพซองเพิ่งคิวคิวฟีเพิ่งขึ้นคุณเฟรมขออภัยตรงนี้ด้วยแล้วกัน
ใช่ครับผมมันบวกกันไวพอสมควรนะผู้ชมครับนี่ฮะจิมมี่เมื่อสักครู่นี้ตายไปแล้วนะครับส่วนแลนเนี่ยไปเก็บได้1คนนะผมเซริมออกจากเกมไปโดยแกรเนตมุมนี้ขยับเข้ามา
ต้องครับ
DRS โดนสวนหายเลยครับมาเฟียนาจ้าครับผม33ซาแวนครับผมเอาอีกหนึ่งเป็น double knock ครับผม
ถูกต้องครับผมมาเฟนิจาและสแวนครับเอาจัดๆครับดับมันนอกใส่ทางฝั่งเอเจอีกแล้วอาเบลลี่ครับตายวงทางฝั่งตัวซูดีสปอร์ตและซินีครับไปเด็บกาวเส้นออกเกมเหมือนกัน
โอ้วงเข้าหา 4M ครับ DA จบไปก่อนในอันดับที่8ท่านผู้ชมครับมุมนี้
ครับผมโอ้ดันเข้ามาทางฝั่งตัวทียูแล้วโคกิน่าพาวเวอร์จบอันดับที่9จบครับ โอ้มุมด้านใกล้ตรงนี้
ไอไปโดนน็อกดาวน์เฉยเลยมุมนี้จังหวะ rotate เข้ามาแล้วขยับเข้ามาช้าเลยครับอาหรับพาวเวอร์มีปัญหาแล้วครับไฟนี้สวนกลับไปโดยทางด้านของเอ้ามีการช่วยยิงมาจากโปเตโต้ครับผมแล้วเป็นทางด้านของโปเตโต้เก็บชาลีออกจากเกมไปเลยฮะ
โอ้จังหวะจะเข้าบ้านเลยแล้วปัญหาวงใหม่ครับเข้าโฟเอแบบงงๆเหลือเชื่อ โอ้โหแล้วดูครับยัดบ้านสี่คอนโดเนตบอกเลยว่าพังคุณผู้ชมแต่ปัญหาคือตรงนี้ครับเอสเอลอาร์ลับสเลเยอร์หลังเปิดคุณเฟรม
ใช่ครับผมต้องดึงจังหวะให้ดีครับพาวเวอร์แบบ8อย่างน้อยต้อง top 3นะครับน้องๆฮะตรงนี้
ถูกต้องครับผม
โอ้โดนขยับเข้าไปเล่นแล้วฝั่งนี้ขยับเข้ามาเหมือนกันไหลมาแล้วแล้วบักกี้โดนน็อกดาวน์จากลีออนไป
รอจังหวะตรงนี้เหรอจ็อกเกอร์สเปรย์มามุมนี้โอ้โหแล้ววูฟครับรอรับด้านหลังของพาวเวอร์แล้วเปโซนครับไปน็อกซียอตรงนี้มาแล้วโปเตโต้ครับไปเก็บเดียร์ลเกซุสออกอันดับที่6เรียบร้อยคุณเฟรมแล้วเนี่ยลูกนี้โปเตโต้โอ้โหแกปาดัก
โอ้โห ถามจริงทางด้านพาวเวอร์ไม่ได้ kill เลยอีกด้านหนึ่งซูเคจอดใส่ kill ได้เหมือนกันนะผมไหลตายไปแล้วลีออนได้
อุ้ย
kill เป็นบักกี้ kill ออกจากเกมไปแล้วขยับเข้ามาโดนปาด1 ปาด2ได้หรือไม่โดนสวนกลับมาหลังแตกแล้วเป็น2คนว่าพาวเวอร์หาย3เหลือจะเชื่อนะผู้ชมครับจอดนี้น้องๆ
จัดมาน็อกหนึ่งน็อก โอ้โหจังหวะปาดมาโดนตัวเดียวเก็บเกือบหมดครับผู้ชมครับโอ้โหไม่ เบิร์ดคำสีว่าไปโปเตโต้ปาดสามชมครับของผล โอ้โหจังหวะวิ่งทับลานแล้วตัดภาพมาโยนสโมกชุบได้เหลือเชื่อครับไอเลอร์วูฟ
ไม่มี kill เลยแล้วมุมนี้โดนปาดเข้ามานอนก่อนครับโจ๊กเกอร์กอไผ่ปั๊มเลือดยาวๆไปแล้วแต่ไม่มี kill ในเกมนี้
อุ้ยแล้วโจ๊กเกอร์
ยิงหน่อยยิงหน่อยโดนว่าไหลตายไป1คนครับผมเมื่อสักครู่นี้ฮะเป็นของอาหรับนั่นเอง
สุกครับสุกมองซ้ายมาโจ๊กเกอร์นอนอยู่หลังท่อนมาแล้วดูกอไผ่ตายวงจบอันดับ4ครับโอ้โหพาวเวอร์ตรงนี้ครับยังไม่ฟื้นไข้ครับ
มีแค่8คะแนนจาก rank point นะผู้ชมครับไม่มี kill ในเกมนี้เฉยเลย Power 8 KPS โอ้โหไม่น่าเชื่อครับผมแล้วซุกขึ้นมายิงโจ๊กเกอร์จากเกมไปครับ2ทีมครับผมกำลังจะปิดไก่ได้ในเกมนี้ครับ 4AM
โอ้โหจังหวะแกเดินลายทับกันผู้ชมเนี่ยฮะ โอ้โหเหลือเชื่อครับเหมือนจะโดนซ้ายยิงกดมาแต่ไม่ต้องวิ่งเข้าลายขวาแล้วลายขวาโปเตโต้แกตั้งปืนลอยแล้วเมื่อกี้ครับ โอ้โหฮาสนะตอนนี้แอโรวูฟครับมาหลอกหลอนอีกแล้วและด้านหน้าครับ2-2นี้เอาละครับผู้ชมครับ
จากเข้าวงไม่ได้ป่าซีเคจินมาแล้วไปยิง DRS ขยับเข้ามาอยู่ใน top 2 เกมนี้ท่านผู้ชมครับแอโรวูฟ
ครับ
โอ้2-2ฮะวัดกันไปเลยครับใครเชิงหนากว่าแต่ว่า position ของ 4M ดีกว่าเยอะเลย
ถูกต้องครับนี่ครับออกมาเล่นด้านหน้าเพื่อกดทางฝ่ายแอโรวูฟครับไม่มีที่ให้เดินแล้วมุมนี้ รอ smoke pop ก็ขวามือแล้วขึ้นตรงนี้มาฮาเซนัสครับผู้ชมครับ
สุกคืนคูณ3มาสเปย์ M4 โฟโต้ใส่ smoke ไปก่อนสแปนแล้วเห็นตำแหน่งแล้วครับผมซินฮีออกซ้ายมาหามุมถนัดโบริโต้โดนบูโซนบีบมาติดหลังเป็นที่เรียบร้อยออกไม่ได้ผมออกมาขอแค่2นัดเท่านั้นจะน็อกได้แล้วสวนเข้ามาจังหวะนี้ทำได้ครับผมเซนัทโอ้โหมุมเสียเปรียบ
แล้วโปเตโต้วงดูดมาสเปย์มาฮาเซนัสครับ1-1ตรงนี้เจอกับซินฮี
1-1ขึ้น scope มาอยู่ขอบวงด้วยเซนัทขยับเข้ามาติดแล้วครับผมติดไม้หน้ากระโดดอยู่หูครึ่งหลอดเหลือเชื่อ
กระโดดยิงคุณผู้ชมครับโอ้โห
โอ้ได้ไงวะน้า
ตัวแทบขาดครับซินฮี
คูณ
แล้วจะ
เก็บคิว
ซ้ำด้วยเอาจะจัด
สามได้ก่อน1-1แบบ make sure ท่านผู้ชมครับ
แล้วปีนมาหัวโผล่รอดูครับจังหวะโดดยิงมีเห็นหรือเปล่าแล้วดูว่าแบนเดด
ไม่มีเลือด
ที่สุดท้ายโอ้โหเลือดหมดครับเอาแล้วจังหวะปีนกระโดดยิงตรงนี้
เรียบร้อย โฟเอ้ย
เฮ้ยเกือบ
ถามจริงใครอะ
เป็น 4AM ครับ
แอโร่โฟเอมโอ้โห
จังหวะโดดยิงมีเข้าหัวนัดเดียวคุณเฟรม
เกือบไปนะ
ถูกต้องฮะ โอ้โหเกมนี้ผมบอกแล้วเปิดมา จาก6เกมมันจัด
โอ้คือโอเคฮะวงมันขึ้นบนด้วยแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่กินน้ำด้วยนะสามารถขยับเข้ามาได้ครับทีมที่ไฟแข็งเนี่ยก็จะเข้าสู่รอบลึกหรือว่าวงในลึกๆนั่นเองนะสุดท้ายแล้วครับผม 4M ทำได้
โอ้โหถูกต้องจังหวะโดดยิงเมื่อกี้เกือบเหมือนกันนะคุณเฟรมนะ
แต่ที่น่าสนใจคือ Power 88 ครับวงประเคนมาถึงเฟสที่
ครับ
6 แต่ไม่มีคิวในเกมนี้เลยครับตอนนี้น่าจะเป็นปัญหาเรื่อง team fight หรือว่าความกดดันภายในทีมแล้วผมว่าแบบนั้น
ครับ
ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีและสักประมาณ 3-4 คิวในเกมนี้นะ
น่าจะมีจังหวะยิงแจมไม่แหละจริงจังหวะที่แบบทุกคน move เข้าหาตัวเองเงี้ยแต่ที่บอกครับอาจจะไม่กล้าเล่นหรือเปล่า
มีโอกาสเป็นไปได้
นะฮะที่บอกครับอาจจะที่บอกครับนี่คือเวทีใหญ่ครั้งแรกของเราระดับ global นะ
ใช่
น่าเรื่องของความคิดเรื่องของการสั่งการอะน่าจะมีผลเหมือนกัน
นะครับ กดดันด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับผมยังไงก็ต้องเชียร์ต่อไปวันนี้ยังเหลืออีก5เกมครับเกมหน้าเนี่ยจะเป็นการพบกันระหว่างกรุ๊ป B และกรุ๊ป C นั่นเองครับตอนนี้ครับเราไปพักกันสักครู่ครับ
ครับ เชิญครับ